ผมในนามของตัวแทนรัฐบาลนะครับ ขอบคุณทาง True ขอบคุณทาง เอ ไอ เอส ที่ท่านช่วยกรุณา ทำความฝันของรัฐบาลนี้ให้เป็นจริง ในเรื่องดิจิทัล เพราะถ้าไม่มีพวกท่านมาช่วย รวมทั้งทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ย ผมไม่คิดว่าความฝันเหล่านี้จะเป็นความจริงได้เร็วเพียงนี้ ผมว่าพวกเราในที่นี้เนี่ยต่างคนต่างก็รู้ว่าเรื่องดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เพราะปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเลย และก็รากฐานที่สำคัญที่จะต้องก้าวไปข้างหน้าเนี่ย มันจะสร้างไม่ได้เลย จะแก้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีเรื่องของดิจิทัล ประการแรกเลยเนี่ย เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปัญหายิ่งใหญ่ของเราเนี่ยคือความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำที่มันสร้างความไม่เท่าเทียมในโอกาสเนี่ยเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก การที่พวกเรามาอยู่ที่ในที่นี้ได้เพราะว่าเรามีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นเขา คนที่อยู่ในชนบทที่ห่างไกล ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ไม่มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ดิจิทัล มันช่วยเขาได้จริงๆ ผมเคยยกตัวอย่างแล้วว่า ผมมีลูกชายอยู่สามคน ลูกชายสองคนจบโรงเรียนไทย ลูกชายคนที่สามจบโรงเรียนฝรั่ง โรงเรียนไทยก็ถือเป็นโรงเรียนไทยที่สุดยอดแล้ว แต่เด็กออกมาแล้วมันไม่เหมือนกัน ผมก็เคยนั่งคิดว่า แล้วถ้าเด็กไทยจำนวนล้านๆคนเลยเนี่ยที่อยู่ในชนบทเนี่ย ถ้าเขาไม่มีโอกาสเนี่ย แล้วเขาจะไปแข่งกับโลกข้างหน้าได้ยังไง เราจะสู้คนเขาได้ยังไง นะครับ แต่ดิจิทัล มันช่วยทำให้อนาคตข้างหน้า เขามีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็ได้เรียนรู้ตลอดชีวิตด้วย ซึ่งโลกแห่งการศึกษาในอนาคตนั้นเนี่ย บางครั้ง มันสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ชาวนาชาวไร่ที่ยากจนอยู่ในชนบท แต่ไหนแต่ไรมาเวลาผลิตอะไรก็ไม่มีความรู้อะไร ถ้าท่านกระทรวงเกษตรท่านปลัดกระทรวงเกษตรไม่เมตตา เขาก็ไม่มีความรู้ เขาผลิตสินค้าขึ้นมาเขาก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน คำว่าตลาดของเขาก็คือว่าต้องมีเพิงต้องมีตลาดแล้วเขาถึงไปขายของได้ แล้วก็ขายได้เฉพาะในท้องถิ่นของเขา ที่เหลือก็ไม่รู้จะขายให้ใคร แต่จากภาพที่เมื่อกี้ท่านเห็นใช่ไหมครับ ขายครกยังขายผ่านอินเทอร์เน็ตเลย เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะมาที่นี่ผมไปงานประชุมหอการค้า ห้าภาคเขาประชุมกัน ประธานหอการค้าเขาเล่าให้ฟังว่า เขาไปในชนบทที่ห่างไกล ไปเจอครอบครัวเกษตรกรอยู่คู่หนึ่ง รู้จักปลูกพืชหลากหลายชนิด ผสมผสานออกดอกออกผลตามช่วงกาลเวลา รู้ว่าจะทำการตลาดขายยังไงผ่านอินเทอร์เน็ต ขึ้นเว็บไซต์ขายของได้ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ทั้งที่เขาอยู่ห่างไกลออกไป อันนี้คือเครื่องมือสำคัญจริงๆในการลด ความเหลื่อมล้ำ อันนี้คือความฝันข้อที่หนึ่งที่เรามีโอกาสทำให้มันเกิดความเป็นจริงได้ ประการที่สองเมื่อสักครู่ก่อนที่จะมาในงานของหอการค้าผมก็เรียนพวกเขาบอกว่า พวกท่านรู้ไหม ว่าเศรษฐกิจของเรานั้นมันค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับ แต่ที่มันดีขึ้นมาในล่าสุดอันนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากการขับเคลื่อน การใช้จ่ายของภาครัฐ มันเกิดขึ้นจากการท่องเที่ยว มันเกิดขึ้นจากอะไรอีกหลายอย่าง แต่สิ่งที่มันขาดอยู่เลยก็คือ การลงทุนของภาคเอกชน ตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ปี สี่สิบ เป็นต้นมา เราเคยมีการลงทุนภาคเอกชนต่อ จี ดี พี เนี่ยสูงเกือบจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มัน สามสิบห้า สามสิบหก อยู่ระดับนี้ แต่ถึงวันนี้เนี่ยการลงทุนภาคเอกชนมันอยู่เพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำของ จี ดี พี เอกชนส่วนใหญ่ยังไม่ยอมลงทุน กำเงินสด ผมก็ยกรายงานของกระทรวงของ ธนาคารไทยพาณิชย์ที่ศึกษามาบอกว่า เอาเรโชระหว่างค่าใช้จ่ายในการลงทุนในการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรอุปกรณ์ทั้งหลาย หารด้วย ทรัพย์สินที่เขามีอยู่ เรโชของไทยนั้นมันค่อยๆลดลงมาตามลำดับ ตอนนี้มันเหลือประมาณแค่ หนึ่งจุดสาม ในขณะที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ข้างเคียงเราแซงเราขึ้นมาหมด มีการทดแทนเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ทันสมัยแทนของเก่าๆ แต่เรา กำเงินสดไว้เยอะ เราสามารถทำ record ใหม่ สัดส่วนระหว่าง เงินสด เงินลงทุนระยะสั้น หารด้วยสินทรัพย์ของเรานั้น สูงมาก คือไม่ลงทุน ผมก็บอกเขาบอกว่ามันมี article หนึ่งเขียนไว้ชัดเจนบอกว่า ปัญหาการเขาเรียกว่า under investment เนี่ยการลงทุนที่ต่ำเตี้ยเกินไปของภาคเอกชนไทยเป็นสิบปีเนี่ย มันเป็นภัยอันใหญ่หลวงทีเดียวที่จะทำให้ ความสามารถเชิงแข่งขันของประเทศของพวกเอกชนทั้งหลายเนี่ย ในอนาคตจะกลายเป็นว่าด้อยความสามารถเชิงแข่งขันอย่าง permanent เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคซึ่ง มันกำลังมีการเปลี่ยนผ่านเรื่องของเทคโนโลยีจากอนาล็อกไปสู่ดิจิทัล ในขณะที่ global supply chain ทั้งหลาย วงจรแห่งคุณค่าทั้งหลายกำลังไปสู่ดิจิทัล ถ้าเรายังไม่ปรับเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือ การผลิตการบริการ โมเดลทางธุรกิจของเรา ยังคงใช้รูปแบบเดิม ในขณะที่โลกเปลี่ยน เราจะไม่สามารถ fit in อยู่ใน value chain ของโลกได้อีกต่อไปในอนาคตข้างหน้า ในขณะที่อนาคตข้างหน้าเราต้องแข่งขันกันด้วย productivity กับ innovation เราก็จะสามารถไม่สามารถแข่งกับใครก็ได้เลยในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเรายังอยู่กับสิ่งเก่าๆที่เรายังมีอยู่ ในขณะที่คนอื่นเขาก้าวไปข้างหน้าแล้ว วันนั้นผมเรียนกับทางข้าราชการที่มานั่งประชุมกับผม ผมบอกว่าดิจิทัลนั้นไม่เพียงแต่มีความจำเป็นต่อเอกชน ในการสร้างความสามารถแข่งขันของเขา แต่สำหรับเมืองไทยแล้วรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานราชการภาครัฐ ซึ่งเป็นกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากทีเดียว ถ้าเราไม่แปลงตัวเองเข้าไปกลมกลืนกับเรื่องของดิจิทัล productivity จะไม่เกิด ต้นทุนจะสูง ฉะนั้น ผมก็บอกพวกเขาบอกว่าในอนาคตข้างหน้า เราจะพยายามจัดทีมงานเพื่อที่จะเข้าไปอบรม ข้าราชการให้รู้ว่า ดิจิทัลนั้นมันเป็นยังไง มีนัยยะยังไง ไอ้คำว่า Internet of Things มันคืออะไร และบรรดาสินค้าบริการในอนาคตข้างหน้านั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นมา เพื่อให้เขาเข้าใจ และก็จะได้ ปรับเปลี่ยนทุกอย่างไปสู่อนาคตข้างหน้า อันนี้ก็คือความฝันเรื่องที่สองที่ว่าจะทำยังไงให้ เมืองไทยสามารถมีความสามารถเชิงแข่งขันที่สอดรับกับโลกแห่งอนาคตได้ ความฝันอันที่สามก็คือนักรบใหม่ทางเศรษฐกิจ ผมพูดคำนี้มาเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว ว่านักรบเศรษฐกิจใหม่เนี่ย ในอนาคตข้างหน้ามันเกิดได้ทุกแห่ง ทุนก็น้อยก็สามารถทำมาค้าขายได้ วันนั้นผมยกตัวอย่างกรณีของเมืองจีนว่า ฝรั่งดูถูกเมืองจีนว่าเมืองจีนเนี่ยเขาขายขายสินค้าราคาถูกส่งออกเป็น export led economy แต่วันนี้เมืองจีนเป็นอีกแบบหนึ่งไปแล้ว เขาโตจากภายใน โตจากภายในด้วยการที่สามารถสร้างสตาร์ทอัพเต็มไปหมดเลย ทำการผลิตการค้าการขายผ่านออนไลน์ผ่านอีคอมเมิร์ซ วันนั้นผมไปเมืองจีนมาไปที่เซี่ยงไฮ้มา ผมเปิดหนังสือพิมพ์ China Daily ด้านซ้ายมีรูปงาน Startup Thailand ของประเทศไทย อยู่ด้านซ้ายเป็นรูปนายกของไทยกำลังเปิดงานอยู่ ด้านขวาเป็นรูปของหลี่เค่อเฉียง กำลังออกไปใน market ไปพบปะพูดคุยกับ mass ที่เป็น mass สตาร์ทอัพทั้งหลาย บอกว่ารัฐบาลจะสร้างขุนพลเศรษฐกิจใหม่เหล่านี้ได้ยังไง เขาเปลี่ยนจาก การเป็น export led economy ปกติอย่างดั้งเดิม มาสู่การสร้างการเติบโตอย่างภายใน ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อน คิดค้นสินค้าบริการใหม่ๆ สร้าง value ขึ้นมา วันนี้ผมเชื่อว่าจีนเนี่ยจะสามารถฟื้นได้ ฟื้นได้ก่อน อี ยู ฟื้นได้ก่อนอเมริกาด้วยซ้ำไป เพราะทางโน้นผมยังไม่เห็นกระบวนการ reform ใดๆทั้งสิ้น ในโลกตะวันตกเลย แต่จีนพลิกเร็วมาก ฉะนั้นผมอยากให้ดูเป็นตัวอย่างว่าการเอาจริงกับมันในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี ในการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ ตัวนี้ดิจิทัลมีหัวใจที่สำคัญมากๆใช่ ไม่ใช่แค่ปลายติ่งนะ แต่ในอนาคตข้างหน้าทั้งโครงสร้างระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันจะต้องเอาดิจิทัลสวมเข้าไป อันนี้เป็นความฝัน ที่สำคัญ ความฝันอีกประการหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของเราที่ดีขึ้น มนุษย์เราเนี่ยมันต้องการ standard of living ที่ดี ดิจิทัล มันช่วยได้ ในทุกๆบริบทของสังคม สิ่งเหล่านี้จะทำได้วันนั้นผมเรียนท่านรัฐมนตรีไปแล้วว่าหนึ่ง infrastructure ต้องพร้อม การลงทุนต้องมี เราจะต้องทำเมืองไทยให้เป็นศูนย์แห่งการลงทุนด้านดิจิทัลให้ได้ ถึงแม้เรายังจะเทียบกับประเทศอื่นเขาไม่ได้ แต่เรามีทุกอย่างที่พร้อม และเราสามารถก้าวกระโดดได้ ประการที่สองคือบุคลากร อันนี้ เราต้องให้ความสำคัญกับมัน วันนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดของเมืองไทยก็คือว่าความตื่นตัวมันไม่มี ความเข้าใจยังไม่มี ตรงนี้เป็นโจทย์สำคัญของ ไอ ซี ที และผู้ที่มาร่วมกันว่าจะทำยังไงให้เขาเกิดความตื่นตัว ให้เขาเข้าใจ ทั้งภาคเอกชน ทั้งภาครัฐ ทั้งภาคประชาชน เราต้องสร้างบุคลากรดิจิทัลขึ้นมาให้มากที่สุดร่วมกับมหาวิทยาลัย ประการที่สามคือกฎหมาย เพราะว่าสตาร์ทอัพนั้น มีขึ้นมาเพื่อสร้าง innovation สร้าง creativity แต่กฎหมายของเราเนี่ยมันเป็นกฎหมายเก่าเก็บมาเป็นดึกดำบรรพ์ ฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเมื่อคุณมีสตาร์ทอัพเยอะ ถ้ายึดเอาตัวบทกฎหมายแล้วแล้วก็ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะผิดกฎหมายหมดเลย เพราะว่ามันไม่เคยมีมาก่อน ฉะนั้นกฎหมายต้องปรับตัวให้เร็วให้ทัน ตรงนี้กระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ต้องรีบไปจัดการ ถ้ามันรองรับกันไม่ทัน มันก็จะเป็นตัวปิดกั้นเป็นตัวบล็อกไม่ให้ innovation เนี่ยมันเกิด ฉะนั้นไอ้ความฝันเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความฝันที่มันทำให้เป็นจริงได้แต่ไม่ใช่ทำโดย รัฐบาลฝ่ายเดียว ไอ้พลังประชารัฐนี่แหละ เคยเห็นในประวัติศาสตร์ไหมว่าอธิการบดีเนี่ยหลายแห่งทีเดียวมาร่วมมือกัน เอกชนหลายแห่งมาร่วมมือกัน ไม่ใช่เพียงแค่งานวันนี้เมื่อวานนี้งานเปิดตัวของ Food Innopolis อธิการบดีสิบสองมหาวิทยาลัยมาร่วมกันพร้อมกับยักษ์ใหญ่ภาคเอกชน ฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็น ประวัติศาสตร์ที่ดีมากๆของประเทศไทยว่า ในขณะที่การเมืองนั้นมันยังมีความขัดแย้งสูง แต่ในด้านอื่นแล้วเนี่ยความสามัคคีและพลังมันเกิด และอันนี้แหละคือพลังหลักของเมืองไทยเลย ผมเชื่อว่าการเมืองต่อให้มีปัญหาอย่างไรก็แล้วแต่นะทุกข้างหน้ามันจะโซ่เข้ามาได้เอง แต่ว่าไอ้ fundamental เนี่ยคือไอ้ตรงนี้ และหัวใจในการเปลี่ยนผ่านช่วงนี้มันก็คือดิจิทัล ถ้าคุณสามารถทำงานอย่างวันนี้ สามารถเซตนโยบายได้อย่างวันนี้ สามารถขับเคลื่อนให้มันเดินไปข้างหน้าทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น สร้างสตาร์ทอัพขึ้นมา บูรณาการมันให้มันเกิด สิ่งเหล่านี้คือผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่ประวัติศาสตร์ต้องเขียนเอาไว้ อย่าไปสนใจว่าใครจะบอกว่าไม่มีผลงาน คนเราเนี่ยสายตามันผิดกัน สมองมันก็ต่างกัน ท่านจงมีกำลังใจในการทำทุกอย่างในสิ่งที่จำเป็นสำหรับการวางรากฐานของประเทศ ไม่ต้องไปตามกระแส เพราะว่าในการบริหารประเทศนั้น เขาต้องมีผู้นำ ผู้นำคือคนที่มองเห็นก่อนล่วงหน้าว่าอะไรสำคัญสำหรับประเทศ ผู้นำไม่ได้มีไว้ตามสังคมนะ ไม่ได้มีไว้ตามโพลลิ่งนะ ไม่อย่างนั้นไม่ต้องมีผู้นำ มีแต่ พลพรรค มีแต่แมส เดินไปไหนก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าใครอยากจะพาไป แต่ผู้นำนั้นต้องรู้ว่าอะไรสำคัญก่อนหลังสำหรับประเทศ ถ้าเราไม่ก้าวไปสู่ดิจิทัลเร็วเท่าที่ควร เราจะตกโลก ทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ของคน ทั้งเรื่องของการศึกษา ทั้งเรื่องของธุรกิจ ทั้งเรื่องของพลังความเข้มแข็งของภาครัฐ และเมืองไทยจะไม่สามารถ แข่งกับใครได้เลย ฉะนั้นถ้าท่านเริ่มวันนี้ เซตนโยบายวันนี้ มีการลงทุนในวันนี้ ท่านเห็นไหมครับว่าไอ้ เอ ที เค นี่ที่มันยกระดับเราขึ้นมาสู่ ยี่สิบเอ็ด ใน ยี่สิบห้า ประเทศเนี่ย เขายกตัวอย่างท่านเลยนะว่าเรื่องการลงทุนของท่านนโยบายดิจิทัลของท่านเนี่ย เป็นรูปธรรมชัดเจน และนั่นคือคำตอบว่า ท่านมีผลงานหรือไม่ ฉะนั้นขอให้ภูมิใจกับสิ่งที่ท่านทำ แล้วไม่ว่ารัฐบาลนี้จะอยู่นานแค่ไหน ใครจะมาเปลี่ยนแปลงนโยบายเหล่านี้เนี่ย ยาก เพราะมันคือรากแก้วของเศรษฐกิจไทยในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้น วันนี้ต่อให้เหนื่อยยังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องทำ ผมเชื่อว่ากระทรวง ไอ ซี ที ก็จะภูมิใจในสิ่งที่ทำ เหมือนกับเมื่อวานนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์ที่เขามีความภูมิใจในความสามารถของเขา ถ้าหากสองกระทรวงนี้และกระทรวงอื่นๆสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไทยได้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะก้าวกระโดดไกลมากในอนาคตข้างหน้าเพราะเราไม่ได้เป็นสองรองใครเลย เราเคยเป็นผู้นำมาตลอดในอาเซียนแห่งนี้ ไม่ต้องไปหวั่นเกรงว่าเราจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้มาเพื่อขอบคุณ แล้วมาให้กำลังใจ และก็มาเพื่อจะบอกว่าพลังประชารัฐเนี่ย มันไม่มีใครที่จะหยุดมันได้อีกแล้ว และมันก็ไม่ใช่มีไว้เพื่อการเมือง แต่มันเป็นการรวมสิ่งที่ผมเรียกว่ามากคนมากวาสนา สำหรับขับเคลื่อนประเทศไทย ขอบคุณมากครับ